สวัสดีค่ะ มาพบกับเราช่องน้องเพิ่มพูนสวัสดีแฟนคลับ FC ทุกท่านนะคะ เดินมาแล้วนะคะ เมื่อกี้ แม่ควานก็เลยถ่ายคลิปต่อนะคะ ชายเพิ่ม เดินมาแล้วก็มาอาบน้ำนะคะ เดินมาจากบ้านคุณปู่เด้อค่ะ มาถึงที่นี่แล้วก็อาบน้ำ
อย่าไปแย่งแม่อีก
อาบน้ำให้แล้วนะคะแม่
โอ้แม่ไปกินแล้วถอย ถอยถอยก่อน
น้องเดินก็ต้องอาบน้ำก่อนแล้วก็ค่อยเข้าคอกนะคะ
ถอยถอยก่อนสู้ก่อน เฮ้ย เฮ้ย ถอยมา เฮ้ย ถอยมา เฮ้ย เฮ้ย ถอยถอย ไปเพิ่มไปเพิ่ม
เอากัดใช้แล้วเอา ก็ให้เพิ่มกินด้วยสิ
ถอยมา
ให้เพิ่มกินด้วยพ่อ เอ้ย ถึงกวนแล้วกวนแล้ว กวนแล้วเด้อค่ะ แม่ทองคูณก็สนุกใหญ่เลย
เฮ้ย เฮ้ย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 
<laughs> โอ้ยเอาไปไหน
ถอยมา
ดินโอ้โห ดอกไม้งอกอยู่บนหลังแม่ทองคูณ
เฮ้ย ตู้ดิเนาะ นาโนร้องหาแม่ ถึงแม่เลย
นานูร้องหาแม่
เมื่อกี้เดินด้วยกัน
เดี๋ยวก็ไปแล้ว
เมื่อกี้เดินด้วยกัน
ชายเพิ่มชิวๆนะคะชายเพิ่มไม่เหนื่อยเด้อค่ะแม่ไม่เหนื่อยนะคะ ใส่หลังแม่ทองคูณด้วยพ่อ
เฮ้ย
ดีเด้อค่ะอยู่ตรงนี้อยู่ที่ซุ้มเขียว มีต้นไม้ให้ถูนะคะ คลายเส้น คลายเส้นนะคะ
ถอยถูถู ถูถู
โอ้ถูคลายเส้นอย่างสนุกสุขสบายใจ อาบน้ำช่วงเย็นเด้อค่ะ
ถอย ถอย ถอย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  มารถรถรถ มา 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 ปิดน้ำเลย ปิดน้ำเลย
พ่อเดินไปปิดเลยพ่อ
โอ้พ่อจะปิดเดี๋ยวพ่อจะเบรกทางให้ เอา เอา
อาบน้ำแล้วก็ไปแล้วนะคะ
ปิดน้ำไหม เอาพูดปิดน้ำมาเนี่ยค่อยเบรกให้
ไปแล้วค่ะไปเข้าโคก
ลงน้ำลงน้ำ
ไปเข้าโคกที่เดิม
ไม่ลงเว้ย
อย่างสบายใจ เดินลุกติ๊กลุกติ๊ก ยืนก่อนพ่อยืนก่อน ยืนก่อน เอาพลาสติกออกด้วยนั่น <laughs> เอาออกด้วยเดี๋ยวฝาจะหลุดเขาโคก
เฮ้ย
เขาโคกแล้วนะคะ เขาโคก
มา เฮ้ย วันนี้เราไปกินยาครับ
โอ้ต้นไม้งอกอยู่บนหัวแม่ทองคูณอยู่บนหลังแม่ทองคูณเลยเด้อนี่ พ่อควาน
เฮ้ย
ยืนกินอยู่ตรงนี้ก่อน
เฮ้ย
พ่อยังพ่อท่านไม่ปิดเด้อ ยืนกินก่อนยืนกินก่อน ลุกดิกลุกดิก <laughs> พ่อยังไม่ได้ไปปิดน้ำนะไป
เดี๋ยวทางพ่อตัว
บอกแป๊บเดียวเดินไปแล้วก็วิ่งมา
จะบอกเจ้าบ่ฟังหัวตัว จะฟังเจ้าบ่
เหนื่อยแล้วก็กิน แป๊บเดียวยืนกินอาหารอยู่บ่เป็นหยัง
โอ้ย
มีเพื่อนนะคะเพื่อนโอ้สองตัว ชายเพื่อน ชายเพิ่มชินกับเพื่อนเลยเด้อค่ะแม่
ยางเร็วตัว ยางเร็ว
ยางไว้
โอ้คนไทยมาท่านเนาะ
อุ้ยยางนางยางตั้งแต่อยู่พัทยาแล้วค่ะ
ลูกไม่ได้เร็วเร็วแม่ดิ
เดินตั้งแต่อยู่พัทยา
ขับเลย
อยู่พัทยานี่เดิน เดินทุกวันวันละกิโล2 กิโล แม่ทองคูณกินสับปะรดนะคะ กินอะไรใช้เพิ่ม
ไปเขาของเลย
เข้าไปปะ
มา จะล้างน้ำแล้ว มา มา เข้าของ
เข้าไปลูกไป เราโคกแล้วนะคะ ที่เดิม ไหนมาทางนี้มาโอ้นี่เห็นเลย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  เพิ่มทำอะไรอีกแล้วทำอะไรอีกแล้ว ทำอะไรอีกแล้วอ้าวกินนม แม่ทองคูณจะหันมาใส่ต้นสับปะรดนะคะแม่แม่ <laughs> ลูกกินนมก่อนแม่ทองคูณ กินนมอย่างสบายใจเลยค่ะ อาบน้ำเย็นๆ อีกหน่อยก็นอนเนาะค่ะ อีกหน่อยก็นอนหลับ ชายเพิ่มเอ้ยขาที่ห้าก็ออก แม่ทองคูณย่ายังอยู่ บน หลังอยู่เด้อค่ะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเพิ่มพูนเด้อค่ะ1ไลค์1แชร์ คือ1กำลังใจของ พวกเรานะคะ สวัสดีจ้า